คะ จับมือกันแน่นๆไปนะคะเหลือไม่กี่ช่องแล้วที่เชียร์สาวน้อย พี่ชราจารี อ้าว ช่องแม่รันเนี่ยช่องพี่รันนะจ๊ะยืนหนึ่งหลาน้อยค่ะบ่เปลี่ยนใจบ่เปลี่ยนใจค่ะ ขอบคุณมากนะคะ พิมพ์ผิดครับบ่าวอดุลติดตามอยู่แล้วนะครับบ่าวอูด <laughs> เราสายยืนหนึ่งนะคะรักเธอไม่มีข้อแม้นะคะบอสโจแต่งเพลงน้ำตาหลาน้อยดอกบอสโจก็จะเป็น ครูบาอาจารย์ของก็จะมีลูกศิษย์ลูกหาทั่วฟ้าเมืองไทยนะพี่รันว่าตอนนี้ทุกคนพี่รันว่าบางค่ายบางคนนักร้องบางท่านอาจต้องการให้บอสโจนะคะศูนย์มาแรงแล้ว เฮ็ดน้ำแน่สรีจ้าวันนี้จะเฮ็ดน้ำแน่เฮ็ดน้ำแน่ อยากจะให้บอสโจเป็นครูนะเป็นครูแต่งเพลงให้นะต่อไปบอสโจก็จะมี มีเพลงหลายเพลงให้นักร้อง ของตัวเองร้องแต่งให้อุ้ย ไม่รู้จะพูดอย่างไรแล้วนะคะแต่งเพลงเองนะคะปั้นเองแต่งเองแล้วก็ให้คนศิลปินของตัวเองร้อง อะไรจะขนาดนั้นนะคะบอสโจนายนี่แน่มากแน่มากเลยนะคะอย่าลืมนะคะบอสโจพี่รันนะจ๊ะอยู่ประเทศญี่ปุ่นนะคะ เชียร์เธอสุดใจขาดดิ้นเลยค่ะ น้ำตาหลาน้อยเพลงแรกของบอสโจดังกระหึ่มทั่วฟ้าเมืองไทยนะคะทุกคนอยากให้บอสโจแต่งเพลงให้ร้องนะคะ บอสโจก็มีค่ายเพลงนะคะมีนักร้องศิลปินมากมายนะคะนี่น้องอริสาน้องหมวย แล้วน้อง อริสาน้องหมวย แล้วน้องอะไรอีกคนหนึ่งอีกท่านหนึ่งชื่ออะไรนะน้องอะไร แบนเสดิร์ดนะคะ เข้าผับ กลางคืนนะคะตอนนี้คิวงานเพียบ เพลงขยับมาที่6มาแรงแล้วนะครับเข้าไปล่าสุดโอเคเข้าไปล่าสุดดันต่อครับขอบคุณมากค่ะน้องซุมเขาค้อ พี่ชูชาติสวัสดีครับพี่รันกดไลค์ให้แล้วครับขอบคุณว่าวัยรุ่นยุค 90 ผมรู้สึกมีความสุขทุกครั้งเมื่อมีคนพูดถึงอุ๋งอิ๋งในทางที่ดีดูไปยิ้มไปขอบคุณมากค่ะ ขอบพระคุณมากนะคะสวัสดีค่ะทุกท่านนะครับพี่รันเอาเพลงใหม่ไหมโอ้ยไม่เอาหรอกค่ะ เมื่อหัววันติดแดง ซับทั้งหมดเท่าไหร่ไหมเกือบหมื่น ลบเลยพี่รันลบเลยพี่รันลบคลิปเลยไม่ขออุทธรณ์ไม่ยื่นไม่ขอนะคะลบเลยลบทิ้งเลย มี FC เกาหลีส่งเงินไปให้แอดมินปุ๊บปั๊บไปซื้อชุดโซฟาให้น้องหญิงเมื่อเร็วๆนี้ ถูกต้องขอบคุณมากค่ะ ชื่ออะไรเนาะเนี่ยน้องนกยูงเหรอขอบคุณมากนะคะ พี่ชูชาติใครไม่คิดดีกับน้องต้องมีอันเป็นไปที่โดยน้องไม่ต้องทำอะไรมีตัวอย่างหลายคนถูกต้องค่ะสวัสดีครับคุณมั่งมีพี่ประสิทธิ์ถ้าภายใน10 ชั่วโมง 200,000 วิวน่าจะติด1มาแรงแล้วครับ ก็ขอให้เป็นดังนั้นนะคะขอให้เป็นเช่นนั้น เข้าไปดูช่อง สาวภูไทย ชื่อเต็มร้อยค่ะ โอเค น้องมะลิใช่ไหมมรน้องมะลิสาวภูไทย ชื่อเต็มร้อยค่ะ โอเค น้องชมพู่ครับ ถูกต้อง น้องชมพู่ น้องชมพู่ ก็มีคนเข้ามาคอมเมนต์นะว่าพี่รันวิเคราะห์เสียงน้องชมพู่ว่าโอเคไหมพี่รันบอกว่า น้องชมพู่ก็เสียงดี ก็เสียงดีในสไตล์ของน้องชมพู่นะ ก็เสียงดีในสไตล์ของน้องชมพู่ เสียงเขาโอ้โหเสียงเขาแบบ ก้องกอง คือเสียงเขาใหญ่อะเสียงเขาใหญ่เสียงเขากว้าง นะ แต่คนละสไตล์กับอีหลาน้อย ร้องเพลงคนละสไตล์อีหลาน้อยนะ แล้วก็น้องชมพู่พี่รันก็บอกว่าเสียงเขาดีโอเคสุดเสียงดีนะคะ โอเคเลย พี่ขอบคุณมากค่ะพี่วรรณภา พี่ตมนวันสวัสดีค่ะ ขอบคุณมากนะคะ น่ารักค่ะน้องรันคุยน่ารักค่ะ ขอบคุณพิธีกรนิกาขอบคุณมากค่ะ แล้วก็น้องชมพู่เสียงเขาเป็นเอกลักษณ์ของเขา นะแล้วก็การเต้นของน้องก็น่ารักนะ แล้วก็น้องก็ผ่านประสบการณ์มาเยอะอะทุกสิ่งทุกอย่างน้องผ่านร้อนผ่านหนาวมาเยอะ เพราะฉะนั้นน่ะ ไม่หวั่นเลยค่ะสามท่านนี่ เต้ยเสดิร์ดแบน จะพา สาวน้อยเพชรบ้านแพงดังกระหึ่มไปอีกนะคะ พี่บุญเชิดเพลงนี้ชอบน้องชมพู่มาแล้วค่ะ พี่บุญเชิดเวลานี้เพลงของน้องชมพู่มาแล้วจ้ะโอเคนะคะ ติดหกมาแล้วนะครับ สุดยอดค่ะ ธรรมดาแต่ว่าพิเศษ เออพิเศษใครเอ่ยพิเศษอีหลาน้อยเป็นนางเอกMV ไงคะนะคะ ยังอยู่เยอะค่ะ ช่องที่เชียร์สาวน้อย ผมขอยืนยันค่ะ ยังอยู่เยอะ ใช่ ป้าอุ๊ดมีเยอะค่ะ พี่วิจัยขอบพระคุณมากนะคะ น้อง นอนแล้วครับฮักแม่ระคันโอ้ขอบคุณค่ะน้องซัมซุงโอยาซุมินาซายไปนอนเลยค่ะ ไปนอนเลยนะคะ ปินก็ขอยืนหนึ่งอุ๋งอิงเหมือนกันค่ะ ขอบคุณค่ะแม่ปินขอบคุณมากนะคะ เรายืนหนึ่งอีหลาน้อยรักเธอไม่มีข้อแม้นะคะ สายยืนหนึ่งอีหลาน้อย เราพูดดีได้ เราคิดดีได้เราทำดีได้นะ